สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนิทานชาดกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่มาจากพระไตรปิฎกเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องปูกับนกกระยาง
ครับผม เรื่องนี้เป็นตอนที่เอ่อพระพุทธเจ้าท่านเสวยพระชาติเป็นรุกขเทวดา แล้วก็ส่งทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์พอดี
ค่ะ ฉากเริ่มเรื่องนี่คือที่สระบัวแห่งหนึ่งนะคะ น้ำกำลังแห้งเลยค่ะ ช่วงหน้าแล้ง แล้วพวกปลาก็เริ่มเดือดร้อนกันละ
ใช่ครับ แล้วก็มีนกกระยางเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งโผล่เข้ามาในจังหวะนี้พอดี คือไม่ได้มาดีแน่ๆครับ มาพร้อมแผนเลย
เขาวางแผนยังไงเหรอคะ
คือมันทำทีเป็นห่วงปลานะครับ แบบว่า โอ้ยน้ำจะแห้งหมดแล้วเป็นห่วงจังเลย แล้วก็เสนอตัวว่า เออเดี๋ยวจะช่วยพาไปสระใหม่ที่น้ำเยอะกว่าอุดมสมบูรณ์กว่า
อ๋อ ทำเป็นผู้หวังดีว่างั้นเหอะ
ครับ แต่แก่นเรื่องจริง ๆ ก็คือการใช้ปัญญาในทางที่ผิดนี่แหละครับ คือหลอกลวงคนอื่น สุดท้ายภัยมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเอง เหมือนนกกระยางตัวนี้
โห แผนสูงเหมือนกันนะคะ ทำทียืนซึมซึมริมสระบอกปลาว่าน้ำกำลังจะแห้ง เป็นห่วงมากๆ แล้วเสนอตัวเป็นฮีโร่เลย
ใช่ครับ บอกว่าจะพาไปสระใหม่ที่ดีกว่า น้ำใส อาหารเยอะ ปลอดภัยด้วย ปลาที่กำลังลำบากได้ยินก็คง เอ่อ ใจชื้นขึ้นมาบ้าง
แล้วปลาก็เชื่อเลยเหรอคะ
ยังครับยังไม่เชื่อทันที นี่คือความแยบยลของมัน คือมันเสนอว่า เอ่อ ให้ส่งตัวแทนไปดูก่อนก็ได้ ไปพิสูจน์ก่อน
อ๋อ มีการสร้างความน่าเชื่อถือด้วย
ครับผม ใช้ความสิ้นหวังของปลาเป็นตัวเร่ง แล้วก็ยื่นข้อเสนอที่ดูเหมือนจะตรวจสอบได้จริง
แล้วใครได้เป็นตัวแทนไปล่ะคะ
ฝูงปลาก็เลือกปลาช่อนตัวใหญ่ไปครับ เพราะคิดว่าแข็งแรงน่าจะเอาตัวรอดเก่ง
แล้วนกกระยางก็พาไปดูจริงๆเหรอคะ
พาไปจริง ๆ ครับ พาไปดูสระใหญ่ ให้ปลาช่อนสำรวจจนพอใจเลย แล้วก็พาบินกลับมาที่สระเดิม
พอกลับมาปลาช่อนก็คงเล่าให้เพื่อนๆฟังใหญ่เลยสิคะ ว่าสระใหม่ดีจริงๆ
ใช่ครับ พอปลาช่อนยืนยันเท่านั้นแหละ ปลาตัวอื่นก็หมดข้อสงสัยเลย เชื่อสนิทใจ ยอมไปด้วยหมด
อืม ก็น่าคิดนะคะ การเลือกปลาช่อนเพราะตัวใหญ่แข็งแรงเนี่ย บางทีความแข็งแรงทางกายมันก็ไม่ได้ช่วยป้องกันเรื่องกลอุบายทางความคิดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ พอความเชื่อมั่นมันถูกสร้างขึ้นแล้ว ทีนี้ก็ง่ายสำหรับนกกระยางแล้วล่ะครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ หลังจากปลาเชื่อแล้ว
อ้าว ทีนี้ก็ถึงตอนเฉลยแล้วครับ นกกระยางมันก็เริ่มทยอยคาบปลาไปทีละตัวสองตัว
พาไปสระใหม่ตามที่บอกหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ เริ่มจากปลาช่อนตัวแรกที่กลับไปรอบสองนั่นแหละ มันไม่ได้พาไปสระใหญ่ แต่พาไปที่ต้นไม้ริมสระเดิม ต้นกลุ่มนะครับ
แล้วแล้วมันทำอะไรคะ
ก็จับกินหมดเลยครับ กินจนเหลือแต่ก้างกองไว้ตรงโคนต้นไม้
โห น่าสงสารจังเลยค่ะ จากที่คิดว่าจะรอดกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ใช่ครับ ตรงนี้คือจุดพลิกผันที่โหดร้ายมาก ความไว้ใจที่ได้มาถูกทำลายลงหมดเลย มันแสดงให้เห็นว่าเอ่อคำพูดสวยหรู การกระทำที่ดูดีตอนแรกอาจจะเป็นแค่ฉากบังหน้าก็ได้
แล้วมันก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนปลาเกือบหมดสระเลยเหรอคะ
ครับผม จนเหลือแต่ปูตัวสุดท้ายอยู่ในสระนั้น
ถึงคิวปูแล้วสินะคะ นกกระยางทำยังไงต่อคะ ใช้มุกเดิมหรือเปล่า
มุกเดิมเลยครับ เดินไปบอกปูว่า นี่เพื่อน ปลาตัวอื่นเขาไปสระใหม่กันหมดแล้วนะ ไม่อยากไปหรอ เดี๋ยวพาไป แต่มันพิจารณาวิธีการด้วย คือมันคิดว่า เอ๊ะให้ข้าไปแบบปลาเนี่ยมันดูไม่ปลอดภัยนะ ถ้าเกิดนกกระยางอ้าปากทำตกขึ้นมาก็แย่สิ
แล้วปูทำยังไงคะ ต่อรองเหรอ
ใช่ครับ ปูต่อรอง บอกว่าถ้าจะให้ไปนะ ขอใช้วิธีที่ปลอดภัยสำหรับตัวเอง คือขอใช้ก้ามเนี่ยหนีบคอนกกระยางไปแทนได้ไหม
โอ้โห ฉลาดมาก
ครับ คือปูมันคิดเผื่อไว้เลยนะ ว่าถ้าเจ้านกนี่มันตุกติก ไม่พาไปสระจริง หรือคิดจะทำร้ายเมื่อไหร่ ก็จะใช้ก้ามหนีบคอให้ตายไปเลย
แล้วนกกระยางยอมเหรอคะ ดูเสี่ยงนะ
ยอมครับ เพราะมันมั่นใจในตัวเองเกินไป คิดว่าโอ้ยปูก็คงเหมือนปลาตัวเล็กๆทำอะไรมันไม่ได้หรอก ประมาทไปหน่อย เลยตกลง
แล้วก็เป็นไปตามคาด
ใช่ครับ พอนกกระยางบินไป แต่แทนที่จะตรงไปสระใหญ่ กลับบินตรงไปที่ต้นกลุ่มที่มีกองก้างปลากองอยู่นั่นแหละ
ปูเห็นก็รู้ทันทีเลยสิคะ
รู้ทันทีเลยครับว่าโดนหลอกแล้ว วินาทีนั้นความสงสัยกลายเป็นความจริง
แล้วปูทำยังไงคะ
พลิกเลยครับ ปูเลยยื่นคำขาดบังคับให้นกกระยางพาไปส่งที่สระใหญ่จริง ๆ ไม่งั้นจะหนีบคอให้ขาด
นกกระยางก็ต้องยอมสิคะ กลัวตาย
หมดทางสู้แล้วครับ ต้องยอมทำตาม พาปูบินไปที่สระใหญ่ พอไปถึงริมสระปูรู้สึกตัวแตะผิวน้ำเท่านั้นแหละ
ทำอะไรคะ
ก็ใช้ก้ามตัดคอนนกกระยางจนขาดเลยครับ และตัวเองก็รีบหนีลงน้ำไปอย่างปลอดภัย
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ปูนี่เก่งจริง
เป็นชัยชนะของความรอบคอบ แล้วก็สติปัญญาที่ใช้ป้องกันตัวจริง ๆ ครับ
ๆ ซึ่งรุกขเทวดาที่ท่านเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ ก็เลยสรุปเป็นบทเรียนสอนใจไว้เนี่ยค่ะ ท่านบอกว่า ผู้ที่ฉลาดแต่ในทางหลอกลวงผู้อื่น จะอยู่เป็นสุขตลอดไปไม่ได้ เพราะจะต้องรับผลอย่างความชั่วที่ตนทำไว้ เหมือนนกกระยางถูกปูหนีบคอ
ครับ บทเรียนหลักๆ ก็ชัดเจนมากเรื่องผลของการใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด การหลอกลวง สุดท้ายมันก็นำภัยมาสู่ตัวเอง
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรื่องนี้ก็ยังชี้ให้เห็นอีกมุมด้วยนะคะ คือพลังของสติ การช่างสังเกต ความไม่ประมาทของปู
ใช่ครับ แม้จะดูเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ความรอบคอบ การตั้งคำถาม การไม่หลงเชื่อง่ายๆ นี่แหละครับ ที่ช่วยให้รอดพ้นอันตรายมาได้
จริงด้วยค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องกลโกงการหลอกลวงแล้วเนี่ย นิทานเรื่องนี้มันสะท้อนแง่มุมอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับเอ่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอด หรือว่าความระแวงที่บางครั้งมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ เพื่อความอยู่รอด
อืม น่าสนใจครับ หรืออาจจะมองไปถึงธรรมชาติสองด้านของปัญญาเอง ที่มันเป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นอาวุธทำลายล้างได้เหมือนกัน
แล้วจุดไหนล่ะคะที่ความระมัดระวัง มันกลายเป็นความไม่ไว้วางใจที่จำเป็นต่อการอยู่รอดจริง ๆ ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะคะ